มาเที่ยวผาสละโสดนะครับ แถวแถว อุทยานแห่งชาตินะครับ แถวอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ เป็นแม่น้ำกว้างขวาง บรรยากาศดีมากนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นภูเขาแล้วนะครับ เส้นทางอันนี้มันติดภูเขานะครับ ติดภูเขา นะครับผม แถวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งน่าถ่ายรูปได้นะครับเพราะมองไปข้างล่างมีแต่แม่น้ำชายหาด ชายหาดกว้างขวางนะครับ มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับ <laughs> ถ่าย ย้อนแสง อุทยานแห่งชาติ น้ำพองนะครับผม เขตจังหวัดขอนแก่น นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ยังผ่าน นะครับต้องผ่านผาสละโสดตรงนี้แหละนะครับ สามารถมาถ่ายรูปชมวิวได้ครับ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย นะครับ